แซนไม่ให้ตรวจมือถือซ้ำ พร้อมโพสต์ภาพกินข้าวกับกระติก เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์คืนวันที่ดาราสาวแตงโมนิดาเสียชีวิต และได้รับความสนใจในทุกการเคลื่อนไหว คือแซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์โดยล่าสุดแซนได้กล่าวถึงกรณีกำหนดการนัดฟังคำสั่งคดีการเสียชีวิตของแตงโม ที่อัยการเลื่อนนัดผู้ต้องหาทั้ง หก คน มาฟังคำสั่งคดีในวันพรุ่งนี้ คือวันที่ เจ็ด กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ แต่ส่วนตัวไม่ได้กังวลใจอะไร ซึ่งแซนเปิดเผยด้วยว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีได้เรียกตนเข้าไปพบขอตรวจสอบโทรศัพท์มือถือตนเพิ่มเติม โดยพนักงานสอบสวนบอกว่าเป็นการเรียกตามคำสั่งของอัยการ ซึ่งตนปฏิเสธไม่ได้ให้ไปตรวจสอบเพราะเรื่องผ่านมาหลายเดือนแล้ว หลังเกิดเหตุก็เคยเอาโทรศัพท์มือถือให้ตำรวจไว้ และมีการดึงข้อมูลไปหมดแล้ว จึงไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์อะไรที่จะให้ซ้ำไปอีกรอบ สิ่งที่มีเพิ่มมาตลอด สี่ เดือนก็คือในโทรศัพท์มือถือจะมีแต่ข้อมูลส่วนตัวของตน และการปฏิเสธก็เป็นสิทธิของตนเช่นกัน ส่วนประเด็นอื่นๆ ตอนนี้ไม่มีถูกสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะ หากในวันพรุ่งนี้อัยการจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งเลื่อนฟังคำสั่งทางคดีอีก ตนได้ปรึกษากับทนายความว่าจะทำหนังสือยื่นร้องขอความเป็นธรรม เพราะหากเลื่อนอีกก็จะเป็นการเลื่อนถึง สาม ครั้งแล้ว ซึ่งตนมองว่าไม่ได้เกิดประโยชน์ อัยการควรทำหน้าที่ตามหลักฐานและข้อเท็จจริง ไม่ใช่ทำตามกระแสสังคม ส่วนถ้าหากเลื่อนอีกแล้วตนจะเดินหน้าฟ้องกลับเลยหรือไม่ ขอปรึกษาทนายความก่อนค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณแซนก็ยังได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมโต๊ะอาหารกับกระติกอิสริน ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ทานข้าวร่วมวงกันอีกครั้ง ท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นสดใส มิตรภาพก็ยังมั่นคงเสมอ พร้อมระบุแคปชั่นว่าเจอกันอีกแล้ว พร้อมสติกเกอร์ชูสองนิ้ว ซึ่งโพสต์ดังกล่าวค่ะมีคอมเมนต์หลากหลาย ความเห็นที่กระหน่ำเพียบเช่นเดิม